อ่าสวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับหวยลาว
เวลาวันจันทร์
หวยลาววันจันทร์วันที่สามสิบ
วันจันทร์ไม่ถึงสิบหก
วันจันทร์วันที่สามสิบครับ
ที่สิบหกเด้อ
อ่าสำหรับงวดที่แล้วเลขวิ่งก็ เข้าทุกโต เลขเกณฑ์ก็เข้าเลขชี้เป้าก็เข้า ไผถืกกันบ้างก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจแม่ย่าแหน่ อ่ะครับ เลขลาววันจันทร์ครับวันที่สามสิบ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ บอกแม่ย่าแหน่ พอให้เลาดีใจว่าโอ้มีคนถูกนำเลาแหน่
หกห้าโอ้ย เลขห้าแม่เด้อนี่
เลขห้าบ่
<laughs>
หกห้าเพิ่นว่า
เลขห้า ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สามสอง สิบสอง ลาวนั่นนะ เขียนเยอะเยอะ สิบหก อืมซองเก่าอาจจะซองเถื่อ
หือ ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าศูนย์บ่เกณฑ์สองเทื่อ
ใส่ แต่ตัวโอ้ยแม่นอีหลี แม่นอีหลี
ห้าตัวนะ
ห้าตัว เดี๋ยวหา เก้าแปด เอาเอาแปดเจ็ดใส่ อืม อืมนี่ แม่บ่ได้เอาขึ้นเนาะ สิเอาสิบสองใส่ อืม
ว่าตัวนี้
อุ้ยเออนั่นแหละไม่เสีย
เอา
บ่
นึกว่าจะตัวนี้
อืมตัวนี้ก็เสียดาย ห้วย เก้าสามไม่มี ก็คือว่าสิเฮ็ดเจ็ดเก้านี่เนาะ
เก้าเจ็ด
อืม หนึ่งสองสามสี่ เอ้า เลขลาวมันออกไปแล้วสิบเนาะมันประมาณ มันอาจจะออกเป็นบนหรือเป็นล่างก็ได้เนาะ
อืม อืม
เอา
หกตัว
ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์สองสองโอ้ยสะพอมันหลาย ขีดออกว่า
บ่เอาไว้หั่นล่ะ
อ้าว
อ้าว เรียบร้อยครับ
ถล่มทลายอีกนะ
ให้ถืกให้หมานทุกผู้ทุกคนอีกเด้อ อ่าเลขเกณฑ์มีให้เกณฑ์ได้สามแถวครับ เบิ่งแถวแรกครับแถวแรกมีสองตัวครับมีศูนย์เก้า กับหนึ่งสองครับ แถวสองครับมีศูนย์หกตัวเดียว แถวสามก็มีสามตัวมีหนึ่งหก หนึ่งศูนย์สองเก้า อ่า เลขวิ่งครับเลขวิ่ง เลขวิ่งสุดก่อนก็เข้าเบิดสามเขียนสามตัว
อืม
รอบนี้เขียนสองตัวครับมีหก กับสองเนาะ
โอ้ย นี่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 
เอาเอาเอานี่นี่นี่
อื ม ไม่ลงลงสองหก
อย่างเนาะ ไอ้
อืม ลืมเลขเนาะ
เกือบลืมเลขเกณฑ์แล้ววะ เกณฑ์ออกมาอีกตัวหนึ่งสองหก สงสัยว่า เขียนเลขวิ่งหกสองแล้วเป็นหยังคือบ่เขียนสองหกวะ
อืม เลยเขียนใส่
นะ ฝากโชคๆมันๆเหมือนรอบที่แล้ว
ตุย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 
ลำลำรวยๆกดไลค์กดติดตามกัน
ตุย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  โอ้ยเอากดไหล
<laughs>
<laughs>
มีหยังอีกนะ เขียนทางเทิง ลืมเพิ่นว่า
ขอ ขอ แถม ขอแถม
อืม
ลืมเบิ่งเหอะ อ้าว มันเป็นของวันอาทิตย์พุ่นเด้อเอ้ย เฮ็ดถูกแล้วนี่เฮ็ดถูกแล้ว
อืม
ถูกแล้ว ย้านมันออกนี่นี่นี่เนาะ
อืม นี่
เออ ห้าห้า กับสองสอง
เพราะว่ามีตกสองเด้
บ่แต่บ่ได้ลง เอ้า เปิดขาปิดใหม่มา สองสอง อืม
อ่า
เพื่อผู้ผู้อยากซื้อเลขเบิ้ลสองสองกับหยังล่ะ หกหกบ่
ศูนย์ศูนย์
เอาหกหกใส่ เพราะว่าเลขนี่เด้
อืม
เด้อ ให้เลขเบิ้ลเด้อ
อ่าเลขเบิ้ลเพิ่นให้มาอีก โอ้ ย้านหลงว่าซั่น อ่ะ มักตัวใด ชอบตัวใดก็เน้นๆเอาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะมักคือแม่ย่าชี้เป้าก็เอานำแม่ มักในเลขเกณฑ์ก็เบิ่งเอาครับ อ่า รอบนี้ขอให้โชคให้หมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อ แม่ย่าพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามครับ คลิปนี้
ถูกถล่มทลาย
อ่า คลิปนี้สวัสดีครับ